คุณแม่ๆรู้หรือไม่ระยะให้นมบุตร คุณแม่ๆจำเป็นต้องได้รับสารอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ทั้งนี้ก็เพื่อ 1. ใช้ในการสร้างน้ำนมสำหรับทารก 2. ให้มีพลังงานเพียงพอที่จะใช้ในการผลิตน้ำนมแม่ และ 3. เสริมสร้างและซ่อมแซมสุขภาพของคุณแม่ให้สมบูรณ์แข็งแรงนั่นเองค่ะ อาหารที่ให้พลังงานเพิ่มขึ้นในระยะนี้ควรเป็นอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันได้บ้าง แต่ไม่มากเกินไปนะคะ แม่หนิวขอแนะนำ DE'PRO PROTEIN บำรุงคุณแม่ มีทั้งรสสตรอเบอรี่และโกโก้ค่ะ สามารถรับประทานได้ตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ ระหว่างตั้งครรภ์ และฟื้นฟูร่างกายคุณแม่หลังคลอดด้วยค่ะ
เดอโปรโปรตีนมีด้วยกัน 2 สูตรคือ สูตรโกโก้และสตรอเบอรี่ค่ะ เดอโปรโกโก้เติมพลังความสุขให้ทุกวันของคุณแม่ด้วยโกโก้สูตรพิเศษที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์จากโปรตีนสูงถึง 14 กรัม เสริมพลังให้คุณแม่ แคลเซียมสูงจากงาดำเพื่อกระดูกแข็งแรง วิตามิน B บำรุงสมองให้คุณแม่และลูกน้อย มีไฟเบอร์และพรีไบโอติกช่วยระบบย่อยอาหาร ช่วยคุณแม่มีพลังสุขภาพดี และน้ำนมคุณภาพสำหรับลูกน้อย ที่สำคัญน้ำตาล 0% ค่ะ เดอโปโกโก้สามารถรับประทานตั้งแต่ก่อนการตั้งครรภ์ช่วยบำรุงไข่ให้สมบูรณ์ เตรียมพร้อมกับการตั้งครรภ์ ระหว่างตั้งครรภ์ช่วยบำรุงกระดูก เสริมแคลเซียม มีกรดโฟลิกสูง ช่วยในการบำรุงลูกในครรภ์ให้สมบูรณ์ ช่วยในเรื่องการขับถ่าย ลดอาการท้องผูก หลังคลอดสามารถฟื้นฟูร่างกายของคุณแม่ให้กลับมาฟื้นตัวไวขึ้น ด้วยสารอาหารและวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกาย เดอโปสตรอเบอรี่ช่วยบำรุงทั้งคุณแม่และลูกน้อย รวมสารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ต ฟักทอง สตรอเบอรี่ ถั่วเหลืองที่อุดมไปด้วยวิตามิน โปรตีน และคุณค่าทางสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย มี fish oil ช่วยเพิ่ม DHA ในน้ำนมแม่ อันเป็นสารจำเป็นต่อสมองของทารก มี zinc ช่วยรักษาความสมบูรณ์ของโครงสร้างเล็บผมและผิวหนัง อุดมด้วยวิตามินซี วิตามิน B D3 มีส่วนช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่างกายแข็งแรง และช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน มีสารสกัดช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ ดูดซับสารพิษในทางเดินอาหาร ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์ แค่ฉีกชงดื่ม